สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมกับผมจิ๊บ SakuraNene กันอีกเช่นเคยนะครับตอนนี้เรามาอยู่กับเกมบังโดรินะครับผม Bang Dream Girls Band Party เซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นกับการรีวิว Events ใหม่เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับนะซึ่งความจริงแล้วเนี่ยผมก็อัดไปแล้วรอบหนึ่งนะครับแต่เจอปัญหานะฮะเพราะว่าคือเมื่อปกติแล้วเนี่ยเมื่อผมอัดคลิปเกม Bang Dream เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับผมก็จะเอาสายชาร์จนะครับ USB ไปเสียบกับคอมนะครับแล้วก็ลากไฟล์จากมือถือไปที่คอมพิวเตอร์นะครับนะแต่ว่าพอตั้งแต่ที่ผมอัปเกรดนะครับพอดีว่ามือถือของผมอัปเกรดนะครับ เวอร์ชัน Android เป็นเวอร์ชัน11 ปุ๊บเนี่ยไฟล์มันหายไปเลยครับคือผมกดหาไม่เจอเลยกดแล้วกดอีกหาไฟล์แล้วหาไฟล์อีกไม่เจอครับเรียกง่ายๆว่าคืออัดแล้วไฟล์หายไปเลยนะฮะนะ แต่ที่น่าแปลกคือถ้าแบบเราเปิดวิดีโอในแอปของ AZ เนี่ยมันจะเห็นนะก็ดูวิดีโอได้แต่ว่าถ้าจะลากไฟล์ไปที่คอมเนี่ยคือทำไม่ได้นะครับนะก็เลยต้องเปลี่ยนนะครับในการอัดเนี่ยจากที่ผมเก็บจากที่เมื่อก่อนเนี่ย ไฟล์ที่ผมอัดเอาไว้อะเก็บเอาไว้ที่ SD card เนี่ยก็เอาไปไว้ที่หน่วยความจำนะครับผมในตัวเครื่องแทนนะฮะนะก็เสียดายนิดนึงนะครับนะแต่ไม่เป็นไรครับก็อัดใหม่ก็ได้แล้วกันเนาะ <laughs> โอเคนะฮะสำหรับ Events นี้ลำบากหน่อยก็แล้วกันเนาะแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับนะตั้งแต่ Events นี้ผมก็ไม่เปิดหน้ากล้องแล้วนะครับนะเพราะว่าคือหลายคนก็คงน่าจะเบื่อหน้าผมแล้วนะครับนะผมก็เลยคิดว่าปิดกล้องดีกว่าเนาะนะครับนะอ่ะโอเคมารายละเอียด Events ในครั้งนี้นะครับก็เป็น Events แบบทั่วๆไปนี่แหละนะครับนะแต่ความพิเศษของ Events ครั้งนี้ก็คือการ์ดนะครับตัวละครนะในตู้กาชาเนี่ยเป็น Limited Edition นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครพลาดแล้วก็พลาดเลยนะครับนะอ้าวมาความจริงมันมีเพลงใหม่มานะครับซึ่งผมก็กดของขวัญรับไปแล้วนะครับนะนี่อันนี้คือของขวัญใหม่นะครับนี่เป็นเพลงใหม่นะครับนะเพราะฉะนั้นเราไปดูกันดีกว่านะครับนะ Free Live ครับ โอเค ลากเลื่อนเหมือนเดิมครับเพลงมันเยอะเหลือหลาย มันอยู่ไหนวะ นี่ครับเจอแล้วก็เพลงนี้เป็นเพลงญี่ปุ่นล้วนเลยเนาะเนี่ยชื่อญี่ปุ่นล้วนเลยน้ำตาแทบจะไหลนะครับนะอ้าวเวรกรรม ก็ระดับความยากนะครับก็คือ easy 7 นะ normal 12 hard 17 และ EX นะครับยากสุด 24 นะครับนะก็ถือว่าเพลงนี้สบายสบายสำหรับผมเลยนะครับนะโอเคไปกลับออกกันครับนะซึ่งเพลงนี้เราสามารถกดรับได้ที่กล่องของขวัญได้เลยนะครับนะไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้นนะ มาต่อไปเป็นเรื่องของตู้กาชากันครับ รายละเอียดของตู้กาชานะครับ อันนี้จะเป็นตู้พิเศษสำหรับคนที่มีตังค์นะครับนะ เพราะว่าต้องใช้เพชรเติมเท่านั้นนะฮะ ก็ใช้ 1,500 เพชรนะครับนะ แล้วก็สุ่มได้เพียงแค่ ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับนะ ก็สุ่มได้จนถึงวันที่ 10 มิถุนายนนะครับนะ วันนี้วันที่ 31 พฤษภาคมก็ 11 วันนะครับนะสำหรับตู้นี้นะ ส่วนนี้ก็เป็นสายฟรีสุ่มได้นะครับนะ ส่วนตู้นี้เป็นตู้พิเศษนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นตู้อะไร แต่ที่แน่ๆคือมันยังไม่กำหนดเวลานะครับว่ามันจะหมดเขตเมื่อไหร่นะครับนะ เพราะว่ามันเขียนภาษาญี่ปุ่นล้วนเลย มันไม่ได้บอกเวลาเนาะนะ ก็เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถที่จะกดได้เลยนะครับนะ โอเค มาสาระสำคัญนะคือตู้นี้เนี่ยแหละนะครับนะ ก็เหมือนเดิมกันครับนะ ก็คือใช้เพชรฟรีในการสุ่มได้นะครับนะ Events ครั้งนี้นะครับผมเป็น Events นะฮะที่วง Afterglow นะครับนะท่องแดนพนาตะนะครับนะหรือว่าท่องแดนในอินเดียนี่แหละนะครับนะมีตะเกียงวิเศษด้วยนะครับนะโอเค มาดูทางด้านของการ์ดกันดีกว่านะครับนะ skill เนาะโอเค เริ่มต้นคนแรกเลยนะครับก็คือมิตาเกะรันนะครับนะเป็นการ์ด4ดาวเป็นการ์ดลูกไฟนะครับนะส่วน skill ก็คือเพิ่มสกอร์ 110% นะครับแต่ว่าถ้าพลังชีวิตของเราเนี่ยมีมากกว่า 900 นะฮะก็จะเป็นการเพิ่มสกอร์แค่ 90% แทนนะครับนะเป็นเวลา 7 วินาทีนะครับนี่ส่วนอันนี้คือทางด้านของรันนะฮะที่กำลังขี่พรมวิเศษกับตะเกียงวิเศษอยู่นะฮะท่ามกลางดวงจันทร์เต็มดวงนะครับน่าจันทราเลยทีเดียวเนาะโอเค ส่วนอันนี้ก็เหล่าของเพื่อนนะครับนะเนี่ยมิตาเกะรันนะครับมีโมกะแล้วก็ฮิมาริจังนะครับที่กำลังอ่านหนังสือนิทานกันอยู่นะครับนะส่วนไอ้ที่คนที่นิ้วชี้อยู่เนี่ยไอ้ตรงนี้เนี่ย น่าจะเป็นทางด้านของโทโมเอะนะครับนะโอเค อยู่ด้วยกัน4คนเลยนะฮะนะแต่ซูกุมิไม่ได้โผล่มานะครับนะเพราะว่ารูปมันใส่ได้เพียงแค่นี้เนาะ <laughs> โอเคเนี่ยครับมาคน2ครับเป็นทางด้านของโทโมเอะนะครับนะโทโมเอะนะครับเป็นการ์ดลูกไฟนะฮะนะส่วน skill ก็คือเพิ่มสกอร์ 95% นะครับนะแต่ว่าถ้าท้ายของสมาชิกวงเนี่ยเป็น powerful หรือว่าเป็นการ์ด ลูกไฟเนี่ยนะครับนะหรือว่าแปลเป็นไทยๆง่ายๆเลยก็คือว่าถ้าสมาชิกทั้งทีมเนี่ยทั้งวง Afterglow เนี่ยเป็นการ์ด ลูกไฟหมดเลยเนี่ย จะเป็นการเพิ่มสกอร์นะครับ 115% แทนนะฮะจนกระทั่งเมื่อกดได้ green ลงไปก็จะลดลงเหลือเพียงแค่ 80% เท่านั้นนะครับเป็นเวลา 7 วินาทีนะครับนี่ส่วนอันนี้นี่โหความเร่าร้อนของโทโมเอะนะครับนะ นะส่วนอันนี้โอ้โหขี่พรมวิเศษเหมือนกันเลยครับนะระหว่างรันกับโทโมเอะนะครับแต่ทำไมมันไม่ใช่โมกะวะเนี่ยความจริงน่าจะเป็นโมกะกับรันนะที่จะมาขี่ด้วยกันนะเนี่ยเนาะ อ่ะไม่เป็นไรกันแล้วกันนะครับนะเนี่ยขี่พรมวิเศษนะครับนะ ท่ามกลางเมืองในอินเดียเนาะนั่นนายเจียนะโอเคส่วนนี้แม่สาวเดินระบำอินเดียนะครับนะ3ดาวผมเป็นฮิมาริจังนะครับนะฮิมารินะครับนะเป็นการ์ดลูกไฟเช่นเดียวกันนะครับ3ดาวนะฮะนะ skill ก็คือจะไม่สูญเสียพลังชีวิตนะครับเมื่อเรากด bad ลงไปนะครับหรือว่าพลาดกด miss นะครับนะ เลือดก็จะไม่ลดนะครับแล้วก็เพิ่มสกอร์อีก 30% นะครับเป็นเวลา7วินาทีนะนี่โอ้ก็สวยดีเหมือนกันนะครับนะ นี่ครับส่วนภาพนี้ก็จะเป็นทางด้านของฮิมารินะครับอยู่กับทางด้านของโมกาจังนะฮะนะ2คนเลยเนาะ โอเคนี่ครับนะมาทางด้านของชุดนะครับ คงไม่ต่างกันมากนะครับนะชุดนะครับเหมือนเป็นชุด ไม่เหมือนเป็นชุดนางระบำอ่ะนางระบำในหนังอินเดียนี่แหละนะครับนะนี่ครับ
喜んで
อันนี้จะเป็นทางด้านของรันจังนะครับนะ
別に
นี่ครับนะ
照れてないし。
แก้มแดงนี่น่ารักดีนะเนี่ยซินเดเระนะฮะส่วนนี้จะเป็นทางด้านของโทโมเอะนะครับนะนี่ตัวสูงหน่อยนะครับนะ นี่โอ้นี่ครับถือตะเกียงด้วยนะครับนะนี่แอนิเมชันนะครับนะถือตะเกียงด้วยนะครับทำออกมาดีนะฮะนะ
衝動買い。
แล้วก็คนสุดท้ายครับผมก็คือฮิมาริจังนะครับนะนี่
褒めたって何も出ないですよ。
ก็ชุดก็ออกเป็นสีชมพูเนาะนะครับนะตามสไตล์ของฮิมาริจังนะครับนะ
部活の前は。
ก็แน่นอนครับว่า3คนนี่ก็ชุดก็จะแตกต่างกันไปนิดหน่อยนะครับแค่ว่าทางด้านของรันจังเนี่ยจะเป็นสีแดงนะครับนะโทโมเอะเป็นสีแดงเข้มส่วนทางด้านของฮิมาริจะออกเหมือนสีชมพูนะครับนะนี่
みんなで海行って花火しようよ。
แต่ก็ความใหญ่ของฮิมารินี่ก็ไม่เบานะครับนะเด่นสุดแล้วแหละนะครับนะก็น่าจะรู้ครับว่าไอ้ความใหญ่เนี่ยคือตรงไหนนะครับนะผมขอไม่บอกก็แล้วกันนะโอเคก็ทางด้าน3การ์ดนี้นะครับนะก็จะเป็นการ์ด Limited Edition นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครสนใจก็แนะนำว่าให้สุ่มจะดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าพลาดแล้วก็พลาดเลยนะครับนะโอเคหมดเขตวันที่10นะครับนะไปกลับออก มารายละเอียดของ Events นะครับ Events ครั้งนี้นะครับผมเป็น multi battle live นะครับหรือว่า multi ห้องม่วงนี่แหละนะครับนะถ้าอยากได้แต้มก็มาเล่นห้องนี้นะอันนี้จะเป็นเพลง Events นะครับนะก็ถ้าใครอยากเล่นเพลง Events ก็มาเล่นในห้องนี้นะครับส่วน ถ้าใครอยากเล่นเพลงอื่นนะครับก็มาเล่นห้องนี้กันได้นะ มารายละเอียดของ Events นะครับ Events ครั้งนี้นะครับผมจะจบวันที่ 8 มิถุนายนนะครับวันนี้วันที่ 31 นะก็ระยะเวลาก็คือ 9 วันนะครับนะสำหรับ Events ในครั้งนี้นะโอเคมาของรางวัลกันครับ ถ้าเราเก็บแต้มนะครับครบ 15,000 นะฮะเราก็จะได้การ์ดน้องโมกะนะครับนะ1 EA เอาไปเล่นกันนะครับเป็นการ์ดเขียวนะนี่ นะครับถ้าเราเก็บแต้มครบ 25,000 นะครับเราก็จะได้เป็นสติกเกอร์นะครับเป็นสติกเกอร์โทโมเอะนะครับนะเอาไปเล่นกันเนาะแล้วก็ถ้าเราเก็บแต้มนะครับครบ 75,000 นะครับเราก็จะได้การ์ดเป็นซึกุมิจังเป็นการ์ดพระจันทร์นะครับเอาไปเล่นกัน 1 EA นะจ๊ะ โอเคส่วน skill เป็นยังไงเรามาดูกันนะครับนะทางด้านของซึกุมิจังนะครับเป็นการ์ดครูนะครับหรือว่าการ์ดพระจันทร์เนี่ยนะฮะนะ ความสามารถหรือว่า skill ก็คือถ้าเรากด good ขึ้นไปนะครับก็จะกลายเป็น perfect นะครับนะแล้วก็เพิ่มสกอร์อีก 20% นะครับเป็นเวลา 8 วินาทีนะครับนะนี่ส่วนชุดของทางด้านของซึกุมิเนี่ยมาเป็นสีเหลืองเลยนะครับคือเหลืองจ๋าเลยนะฮะนะ เหลืองอ๋อยเลยนะครับนะนี่ โอเคส่วนอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าทางด้านของซึกุมิขี่ตัวอะไรนะครับเอาง่ายๆว่าเป็นนกละกันนะฮะนะนกในเทพนิยายก็ว่ากันไปละกันนะครับนะ ทำไมแต่หน้าตานี่เหมือนลูกไก่วะเนี่ยหน้าตาเหมือนไก่แต่ตัวเป็นนก <laughs> ไม่แน่ใจว่าตัวอะไรเอาเป็นว่าขี่นกกันแล้วกันนะครับนะมีทางด้านของโทโมเอะนี่มองอยู่ข้างล่างนะครับเนี่ย โอเคแล้วก็คนสุดท้ายนะครับผมเป็นทางด้านของน้องโมกะนะครับนะโมกะครับผมเป็นการ์ดเขียวนะครับนะ skill คือฟื้นฟูพลังชีวิต300หน่วยนะครับแล้วก็เพิ่มสกอร์อีก 10% เป็นเวลา8วินาทีนะครับนี่ชุดของโมกะเนี่ยก็จะออกเป็นสีเขียวนะครับนะแหมตามสีของการ์ดเลยนะครับนะเขียวอ๋อยเลยนะฮะนะก็ประมาณนี้นะครับนะส่วนตู้นี้ก็เป็นตู้ของคุณมารินะซังนะครับก็สามารถที่จะเอาแต้มจากการเล่น Events ในโหมด Multi Battle Line นะครับหรือว่า multi ห้องม่วงเนี่ยเอามาแลกได้นะครับนะก็ของรางวัลก็ตามนี้นะครับนะอย่างเช่นตั๋ว skill ของซึกุมิเป็นต้นนะครับกระป๋องไฟก็ว่ากันไปนะครับนะ ก็จะประมาณนี้นะจ๊ะโอเค อ่ะน่าจะหมดแล้วนะมาส่วนเรื่องของการจัดทีมนะครับนะก็ ตอนอัดรอบแรกเนี่ยผมก็จัดไปตอนนั้นแหละครับผมจัดในตอนระหว่างอัดนี่แหละแต่น่าเสียดายที่ว่าไฟล์มันมีปัญหามันเสียนะครับนะก็เลยต้องมาอัดใหม่นะครับนะไม่เป็นไรแล้วกันเนาะก็ผมก็จัดทีมเป็นที่เรียบร้อยนะครับนะคือ Events ครั้งนี้นะครับผมจะใช้ทีม Afterglow Only นะครับแล้วก็การ์ดเป็นการ์ดพระจันทร์เอ้ยการ์ดลูกไฟนะครับนะการ์ดลูกไฟแต่ว่าเมื่อผมลองจัดแล้วทีมการ์ดลูกไฟเนี่ย มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับนะผมก็เลยแบบจัดเนี่ยครับผมก็คือทีมการ์ดลูกไฟเนี่ยก็มีทั้งหมด4คนนะครับก็คือทางด้านของ ลานจางโมกาจางซึกุมิจางแล้วก็ฮิมาริจังนะครับนะส่วนทางด้านของโทโมเอะเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของการ์ดพระจันทร์นะครับนะสีดาวนะครับนะเด่นๆไปเลยทีเดียวนะครับนะซึ่งเมื่อจัดแล้วเนี่ยก็ได้พลังคะแนนค่อนข้างจะเยอะเป็นที่น่าพอใจอยู่พอสมควรนะครับนะก็เลยคิดว่าใช้ทีมนี้เนี่ยแหละนะครับนะนี่ก็พลังทีมนะครับคะแนนของทีมก็คือ 340,000นะครับก็ถือว่าน่าพอใจนะโอเค ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับทางด้านของการจัด ทีมแล้วก็ Events นะครับนะประจำครั้งนี้นะครับนะก็อย่าลืมไปแล้วกันนะครับนะว่าการ์ด Events ในครั้งนี้นะครับเป็น Limited Edition นะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจก็รีบสุ่มนะครับส่วนใครไม่ค่อย ไม่ค่อยสนใจสักเท่าไหร่ก็เก็บเพชรต่อไปก็แล้วกันนะครับ รอ Dream Fest ก็ได้เนาะโอเค ตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับนะ subscribe ไลค์แชร์กันได้นะครับผมนะแล้วก็กลับมาเจอกันใหม่นะครับผมสำหรับรีวิว Events Bang Dream ในครั้งต่อไปครับผมนะฮะกับผมจิ๊บ SakuraNene ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Now let me open the sky 溶け合ったバイルス触れてあらわになるほど Do I in the loneliness 壊れたリアリティ虹に黒を差した微脱今すぐ抜け出して正気な音色安定したコントラストで。